สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนั้นนักไทยเลยนี่
เนี่ย
มาวันนี้เราจะพามาสอนกุ้งพี่น้อง กับเสียนายกับเสริน
คลิปไม่หมด
น้องพี่น้องน้องบักง่ายเลย
คลิปไม่หมด
คลิปใหม่นี่
คิดว่า เสียเก้า
มาจากตกปลาพี่น้อง มาจากตกปลาคลิปก่อน
น้ำเหรอ
เลยสิไหลมา
โซ่
ครับ
นกตัวนั้นบินมาได้มันขาจังแซ่น้ำโดน
จังตัว จังตัว
นกตัวนั้นบินน้ำบินมาได้มันขาจังแซ่น้ำโดน
ขายอยู่หัน
<laughs> ถ่ายอยู่หันได้เดี๋ยว
พี่โซ่ไม่เข้าฝันคุณ
อืม
โอ้โหเหยียบยังวะกุ้งพออยู่เลิกกุ้งพออยู่เลิกกุ้งอยู่เลิกกุ้งอยู่สูงกูน่ะ
บ่
ของของ ของของ ไอ้ตื่นโซ่ โอ้ยหูบักไงบักตัวมันขาด มัดไม่มัดมาหันจุ่มไว้จุ่มไว้เอายางหัดไว้มันมันขาดน่ะกู้จุกวงอยู่
มันบ่ออกทุกตัวหรอก
อยู่นั่นของอยู่ตื่น
ได้ถือหลายวะโซ่
ฮะ
ถือหลายวะ
ถือว่าถือว่า ถือตื่นตื่นเนี่ย โอ้ยมันมันมี
มาแล้วจ้ะมาแล้ว แม่บ้านพาอยู่ทั้งโคก ส่งตัวแทนนานายกับ ดอนหัน กับพ่อบ้านไปจ้ะ
มาใกล้หนูมาที่แหลมจังครับ
เดี๋ยวปิดกล้องไว้กัน
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ก็จะว่าบอกว่าเข้ามาพี่น้องหลายคน จะบอกดูหลายไปเลย
อยู่มันอยู่ว่าไง
พี่น้องป้องปายสุกูสุคน ไม่ว่าพี่น้องว่าจังไดล่ะ
น้องปุ้ยไปกินข้าวแรงเมียจริงแม่น้องปุ้ย เมียจริงก้อยตุ๊ก
ก้อยมือแรง ไปก้อยแรงอยู่พี่น้อง
แต่ติงหนึ่งข้าวเหนียวเลย
เขา เขาเจ้าคือเอิ้นไปกินนั่น
มา
ย่างไส้
ผู้ใด
นี่นะพี่น้อง
อยู่นี่น่ะ
พ่อได้กินอยู่ครับผม
อืมว้าวกุ้งเต้น
อยาก อยากกับพ่อได้กินอยู่พี่น้องหาอยากหากิน พ่อได้อยากได้กินอยู่ ได้กินบ้านเฮาก็ได้ กุ้งกุ้งหมูแดงเฮาสิกุ้งเต้นพี่น้อง คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้ากุ้งเต้น โอ้เมื่อยอยู่เด้อ ใส่ละแนวใส่เฮา
กระโปรงอยู่ไหน
คุณ
ไปเอายกไปหากระโปรง
กินข้าวห้องน้ำติ แดด
พ่อเดี๋ยวใส่กระโปรงนะ นี่พี่น้อง
พอแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ตรงนี้นะ
พอกินแล้วนี่ เอากระปุกใส่ใส่อีกนะ
อ่า
ไอ้วะ ฮัลโหล ล่างล่างออกจากข้างในโซ่
ครับ
ล่างล่างออกจริง
หนูครับ
แล้วแต่สิให้
นี่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ก็ร้อยสิบโลละ
อย่างงามเลยกุ้ง
มาสอนกุ้งไหม
พี่น้องวะ
แล้วแต่ว่ากันไป
ไปครับผม นี่แหละผลงาน พี่น้องเดี๋ยวเราจะพาไปเฮ็ดน่าอยากน่ากินมื้อแรงพี่น้อง ไปครับผมไปกินข้าวแรงร่วมกันมื้อนี้มีแต่เมนูเด็ดๆไปครับผมพี่น้องมาฮอดของแล้ว นี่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  ผลงานวันนี้ สมน้ำหนาหามาเขาไล่ขาขั้วบานนี้
ไปหาดีไร
หาดีไรบานนี้
เกือบใจ
นี่พี่น้องหนากำลัง
ถอดรถหันจับ
แยกปลา
อันนี้กุ้งเต้นอันนี้กุ้งเต้นแต่มันบ่เต้นแล้วนี่พี่น้อง
มันตายแล้ว
มันตาย
โอ้หมกแล้วน่ะ
มก
หน้าอ๋ออ๋ออ๋อ
ปลาซิวแม่
แม่นี่ละหน้า
เนี่ยพี่น้องเมนูเฮามื้อแรง ก้อยกุ้ง
นี่แปะ
ไปพี่น้องถ้าไปกินของกันเลยพี่น้องเฮา
เจ็บปลาไม่แย่ปลาคอปลาคอ
สิพาไปหาหอยเลยสิไปหาหอยกันเอ้า
อยากมาอยากไปหาหอย
ของเขาซิมโดนตัดมั้ง
ใช่ไหมเช็คเลยเช็คมาหน้า
ว่าแล้วไปเลยแล้วน้ำมันลงแล้ว
แกเข้าแกเข้า
แสงตรง
มาพี่น้องมา
ว้าแสบอีหลีมันก็ได้กินได้นี่ก้อยกุ้งปีนี่
ไปก้อยอยู่น้อง
เป็นไง
เนื้อหล่อปี
สดสดเลย
ไปก้อยอยู่น้องเลย สอนกันมาแล้วก็
พี่น้องมาหลายพี่น้องมือ คุณ
พ่อเขาไปห่อ
พระเอกพระเอกธนา
ไปนอน
อันนี้อันนี้สมาชิกไปครับผม
บอผมนี่แหละ
ว่าจะท่วง
เอ้ยสมาชิกใหม่ผมไอ้เดี๋ยวนายพรานนายพรานเดี๋ยวห้าเป็นลาบป่า
คือว่ามื้ออื่นนั่นสิเฮาหยุดงานเบิดทุกคนนั่นสิน่ะเอากลางคืนเอาไปเลยเอาเต็นท์ไปกลางเลย
เพื่อนหัวหน้า
แมน
บรรยากาศกลางริมทะเล
เอาหมด
คุยครับ
เอาหมดแดง
แต่จักแกนจักแกน
พี่น้องนี่มกมกปลาซิว
ปลาเซลอันนี้ก้อยกุ้ง
กุ้ง
อันนี้ทอดปลาสม
ทอดสมปลาโด
สมปลาโด
คักขนาด มามาพี่น้องมามากินข้าวร่วมกันครับผม
เนี่ยใส่บนแม่เดี๋ยวตอนนี้
เนี่ยไปสอนกินสดๆเลยเอาขวางหัวหอมไปพอ
มันยังค่อยตัวใสๆดีบัดอยู่เนี่ยน้ำพวกเพียงหนีเนาะ
เอา
กินเร็วๆเอามาสิตำตัวตำมาเถอะตัวก็จะเราแก้ว
กินสดๆเลย แกงนะ
แก้วบอกมาเลย
ต้องแกงเรากินกูจังกินเลย
อะไร
หนาหนาวนี่เลย
บักตัวซะกูอยากกินบักตัว
เออตำตัวกับตำตัวไปดิ
หม้อปันได้ก็แต่บักแกงมันน้ำไหล
ลืมแม่มาสิตำมาสิตำแตงมาสิตำแตงตำตัวนี่เราไม่รู้
ของแก่เลยเอาวะ
รอบแป๊บ
เริ่มมาได้ผมเริ่มมากินข้าว
รอบแป๊บรอบแป๊บ
เอาวะ
มันก็เปิดแสง
ตัวลูกมันตื่น
อ๋อแกงก็เปิดแป๊บอ่ะ
โอ้ยเบิดพอดีเอา
ตั้งพี่เอา
เหมือนอีดี
เบิดแล้วเนาะกูเบิดยังไงนึกคนละสองเหรียญ
เจ้าตัวหมกปลาซิวพี่น้อง
มันบวบหรอ
หลายคนหลายคนไม่จับ
มา ยังผมมา
บวบได้อยู่ร้านหรอ
ยังของอีก
กินอีกแล้วล่ะ
ยังของมายังของมามา
นี่ครับ
มันจะมาถึง
เอาลงมือก่อนไปเรื่อยๆเด้อตำตัวแป๊บเดียว
เตียมันนี่กินของซี่เตีย
ข้าวข้าว
ไอ้ก็บอกน้องง่วงใหม่นะ น้องง่วงปลาปัดผม
คุยยังมาบอกอ่างเด้อ
สุดยอดเลย
ห่อไปห่อน้องปลาไปเลยแต่ว่าฝ่ายว่ามีเวลากินไอ้คุยห่อไปห่อน้องปลาวันนี้
เออ ว่าหอน้องปลาหน่ะ
เปล่าเปล่า
ต้องหมด
เปล่ามาแม่เปล่ามาเอ้ยมันไป ควรไอ้ไหน
เปล่าเปล่ามามา
เปล่ามามาเปล่ามาดิ
หาพ่อเร็ว มาหาพ่อเร็ว
ไปพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลายนี่แหละครับผมเมนูบ้านๆของเฮา ไปผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คันแม็กก็กดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องหากินแบบบ้านๆในเกาหลี ไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ